วันนี้เรามีนิทานดีๆมานำเสนออีกแล้วนะ ขอเชิญรับฟังกันได้เลย
นิทานเรื่อง มุ่งสู่ยอดเขาแห่งฝัน ณ ป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ เหล่าสัตว์น้อยใหญ่ต่างใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงาม ในป่าแห่งนี้ มีสัตว์สามชนิดที่เป็นเพื่อนสนิทกัน ได้แก่กระรอกน้อย นกฮูก และ เต่า กระรอกน้อย มีนิสัยร่าเริงว่องไวชอบปีนป่ายต้นไม้หาอาหารและผจญภัย นกฮูกฉลาดหลักแหลม ชอบอ่านหนังสือหาความรู้และวางแผน เต่าใจเย็นมั่นคงอดทนแบกสัมภาระและดูแลเพื่อน วันหนึ่งเพื่อนทั้งสามนั่งคุยกันใต้แสงจันทร์ กระรอกน้อยเล่าถึงเรื่องราวเกี่ยวกับยอดเขาสูงที่สุดของป่า ว่ากันว่าที่นั่นมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามที่สุด นกฮูกเสริมว่าบนยอดเขานั้น มีพืชพันธุ์แปลกตาสัตว์หายากและขุมทรัพย์ล้ำค่า เต่าฟังอย่างตั้งใจ แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น พวกเราไปผจญภัยที่ยอดเขาแห่งนั้นกันเถอะ กระรอกน้อยเอ่ยขึ้น นกฮูกเห็นด้วย แต่การเดินทางคงไม่ง่ายแน่ เราต้องผ่านป่ารกทึบ ข้ามภูเขาสูง ลุยแม่น้ำเชี่ยวและเผชิญสัตว์ร้าย เต่าพยักหน้า แต่หากพวกเราสามัคคีร่วมแรงรวมใจ ช่วยเหลือกันคงไม่มีอุปสรรคใดผ่านไม่ได้ เพื่อนทั้งสามตัดสินใจออกเดินทางมุ่งสู่ยอดเขาแห่งฝัน การเดินทางเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย พวกเขาต้องปีนข้ามภูเขาสูงชัน ลุยข้ามแม่น้ำเชี่ยวกราก เผชิญกับสัตว์ป่าดุร้ายและฝ่าฟันสภาพอากาศที่เลวร้าย กระรอกน้อยใช้ความว่องไวปีนป่ายหาอาหาร สังเกตเส้นทางและเตือนภัย นกฮูกใช้ความฉลาดหาข้อมูลวางแผนและนำทาง เต่าใช้ความอดทนแบกสัมภาระดูแลเพื่อนที่บาดเจ็บและสร้างที่พักพิง หลายต่อหลายครั้งเพื่อนทั้งสามรู้สึกท้อแท้ เต่าที่ต้องแบกภาระหนักเผชิญความยากลำบากมากกว่าเพื่อน แต่พวกเขาไม่เคยยอมแพ้ กระรอกน้อยและนกฮูกคอยให้กำลังใจช่วยเหลือและแบ่งปันอาหารเต่าเองก็ไม่เคยบ่น พวกเรามาไกลขนาดนี้แล้วหยุดตอนนี้ไม่ได้หรอก เต่าพูดด้วยน้ำเสียงมุ่งมั่น อีกนิดเดียวเท่านั้น พวกเราต้องไปถึงยอดเขาให้ได้ กระรอกน้อยให้กำลังใจ เชื่อสิวิวทิวทัศน์ที่นั่น คุ้มค่ากับความพยายามของพวกเราแน่นอน นกฮูกเสริม เพื่อนทั้งสามเดินต่อไปด้วยความมุ่งมั่นช่วยเหลือกัน ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆในที่สุด พวกเขาก็มาถึงยอดเขาแห่งฝัน สิ่งที่พวกเขาเห็นคือวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเกินคำบรรยาย ท้องฟ้าสีครามสดใสทิวทัศน์ของป่าไม้เขียวขจี ภูเขาสูงสลับทิวสายน้ำไหลริน เพื่อนทั้งสามโอบกอดกันด้วยความดีใจพวกเขารู้สึกภูมิใจ ที่สามารถเอาชนะอุปสรรคและไปถึงจุดหมาย พวกเราทำได้ กระรอกน้อยตะโกนด้วยความดีใจ มันคุ้มค่าจริงๆ นกฮูกยิ้มกว้าง ขอบคุณที่ไม่เคยยอมแพ้ เต่ากล่าวด้วยความซาบซึ้ง เพื่อนทั้งสามนั่งชมวิวทิวทัศน์ พูดคุยและแบ่งปันความรู้สึก พวกเขาเรียนรู้บทเรียนสำคัญจากการผจญภัยครั้งนี้คือ 1. ชีวิตเต็มไปด้วยอุปสรรคแต่เราไม่ควรยอมแพ้ 2. การช่วยเหลือให้กำลังใจและความสามัคคีเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
เพื่อนๆอย่าลืมนำข้อคิดดีๆจากนิทานนำไปปรับใช้ในชีวิตกันด้วยนะ ฝันดีนะทุกคน บ๊ายบาย